Bangkok Thailand จะทำน้ำตกหมูจ้า มาหอมแท้เนาะ หมักอะไรนะรสดีน้ำมันหอย น้ำตาลจิ๊บหนึ่ง ขอสุกๆหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ากลัวโรคหูดับเนี่ย หมูดิบนี่ บ่กล้าแตะเลยล่ะ มีแต่ข้าวเจ้าจ้า อยากกินข้าวเหนียวห่อมาเองเด้อพี่น้อง ห่อมาเผื่อปาริดาด้วย ปาโธ ข้าวบ่ได้เก็บกากพี่น้อง ข้าวมาจากบ้านนอกเนาะ มีคนเอามาให้พี่น้อง มาดูทีละอย่างผักจิ้มมาแล้วจ้ะ หมูขันทีไทยหอมๆ สุกแต่นุ่ม ผักมะนาว น้ำปลา มะนาว เปรี้ยวพอสมควรนะ เปรี้ยวมากเดี๋ยวไม่อร่อยนะ ใส่โยโย่ไว้ก่อน ยังไงค่อยใส่เพิ่มได้นะ ข้าวคั่ว ทำเองนะเนี่ย หอมมากเลย ใส่ใบมะกรูดคั่วไปด้วย พริกป่น ออกจะดูแห้งๆหน่อยนะ เดี๋ยวเติมน้ำซุปนิดนึง ปกติเนี่ยเขาก็จะเอาไปตั้งบนเตาใช่ไหม ตั้งบนเตาใส่น้ำไปหน่อย ให้มันมีน้ำคลุกคลิกอ่ะ แต่นี่ไม่ได้ตั้ง เติมน้ำซุปหน่อยนึง อ้าวปรุงรสให้ถูกปากตัวเองอ้าวใครจะเติมผงชูรส ใครจะเหยาะปลาร้าสักหน่อย น้ำปลามะนาวใส่ให้มันพอดีปากเราเด้อ ตามชอบใจ จริงๆทั่วๆไปอ่ะเขาใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยด้วยเปล่าไม่รู้นะแต่ปาริดาชอบใส่ จริงๆอ่ะ ก็ชอบกินเนื้อแหละจ้ะ แต่บางทีเนื้อมันก็แพงไปนิดนึงไร้สาระไป กินหมูนี่แหละมันจังได้หลายพี่น้อง ทำให้มันแซ่บพอๆกันก็ได้ตัว หอมรุ่มเลยพี่น้องทะลุซอยเลยเนี่ย ต้องอิ่มจนจุกนะคะ อย่าทำแบบเกือบอิ่มไม่เอา ถ้าไปสั่งข้างนอกมันต้องสั่ง สักสองอย่างเนาะ งั้นมันจะไม่อิ่มเอาเด้ล่ะอาจจะเป็นส้มตำหรือเปล่าหรือไม่ก็ ต้มแซ่บเนาะต้มแซ่บหางหมูอย่างเงี้ย ใครจะเอาลูกโดดมาใครจะเอาพริกทอดมาตามสะดวกเลยค่ะ ของแซ่บของไทยนะคะ หอมเอ่ยหอมดอกลั่นทม กลิ่นลอยตามลมพะไน พี่น้องมาเบิงมาเบิงมาเบิงเบิงซาซาเบิงให้มันแซ่บเบิงให้มันหิวเบิงให้มันอยาก แซ่บแซ่บอีหลีเด้เนี่ยพี่น้อง มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวกับปาริดาเด้อข่อยคือไม่อยากขายอาหารแต่พี่น้อง แต่ว่าข่อยอายุหลายแล้วเด้ล่ะเนาะ สิไหวบ่ คนขยันอยู่ตรงไหนก็ลำบาก ข่อยเป็นคนขยันเด้ล่ะ สิลำบากซ้ำเฒ่าบ่หึ ไม่อยากเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดอะ ปาริดาเป็นคนพื้นเพโคราชเด้อ ดูกิน ข้าวเจ้าเป็นส่วนใหญ่ ตอนที่อยู่บ้านที่โคราชกินข้าวเจ้า100% นานๆกินข้าวเหนียว เอามาทำขนมอ่ะ ข้าวเหนียวไปทำขนมอย่างเดียว คนอยู่กรุงเทพแบบมักกินข้าวเหนียวอยู่ คนยังมาเฮ็ดอ่ะ กับข้าวแซ่บว่ะ ว้า ดีไม่มีคนแย่ง ถ้าจะให้อร่อยเลิศเลอ perfect ขึ้นไปอีกก็ต้องใช้ส่วนคอเนาะ เอาคอหมูมาย่าง แค่นี้ก็แซ่บบ่ไหวแล้วล่ะพี่น้อง ขอให้ติดมันจักน้อยนึงเนี่ย มันติดมันได้อร่อย ถ้าเป็นส่วนคอก็โอเคเลย ถ้าให้ปิดตากินเนี่ย มันว่ามันตกเนื้อพี่น้อง พอเราใส่ แล้วมะกรูดหั่นฝอยเนาะ แล้วข้าวคั่วเราหอมไหม คำนี้เผื่อพี่เผื่อน้องเด้อ เก่งจริงๆ พี่น้อง ข้อยว่าได้ไปเฮ็ดกับข้าวถุงขายแท้ๆ นะ ตามสั่งมันบ่ไหวหรอก ทำวันหนึ่งกี่เมนูเมนูเนี่ย ทำใหม่ๆ ใส่ถุงใส่ถุงขาย ไลฟ์สดขาย วันนี้มีอะไร ร้านมีอะไร มาเด้อ มาเด้อ ก็สิว่าเฮ็ดใหม่ๆ แล้วก็ตักขาย ตักขายไปเลยเนาะ บ่ต้องตามสั่ง ตามสั่งมันเหนื่อยจ้ะ แก่แล้วมันเหนื่อย มันอยากเฮ็ดพี่น้อง มันอยากเฮ็ด แล้วก็อยากไปหาวัตถุดิบซึ่งให้คนลูกค้าได้กินหลายๆ จั่งซี้นะ โอ้ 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 ลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชมจ้า Thanks so much everyone. Really yummy. น้ำตกหมู <laughs> Pork ฮะ If someone like beef, that's so good. That's okay. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.